นี่โอ้ใส่แขนสั้นด้วย เป็นผู้หญิงที่ไม่กลัวแดดนะ นี่ เอาพี่ไว้เรานำไปก่อนนะฮะ และไฮไลท์ของเราในตอนนี้ก็คือพี่สาย S พัน Double R นะโอ้ยโคตรซิ่งเลยทุกคนผมตามแทบไม่ทันเลย พี่สายนี่โอ้ดูแบบจี๊ดสุดแล้วโคตรซิ่งเลย
สวัสดีคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง weethailand นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปั๊มเอสโซบางนานะฮะ ก็เดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินทางไปบางแสนกับแก๊งสาวสาวๆสาย biker นะ แก๊งอะไรนะไม่ใช่รถผัวหรืออะไร something เนี่ยแหละสวัสดีฮะ ก็โอเค เดี๋ยวไงเราไปดูบรรยากาศว่าสาวๆเขาจะขับรถกันซิ่งแค่ไหนนะ แต่ละคนขับตัวพันด้วยโอ้สุดยอดเลยทุกคน
เอาละทุกคนตอนนี้เราก็ออกจากปั๊มแล้วนะโอ้โหอยากบอกว่าทุกคนโคตรซิ่งเลย โอ้โหสาวๆแก๊งนี้ซิ่งมากเลยทุกคนตอนนี้ผมอยู่ท้ายขบวนนะโอ้โหตามแทบไม่ทันเลยข้างหน้าผมก็จะมี S พันพี่ผู้ชายนะฮะ โอ้โห ขออนุญาตแซงพี่ S พันครับ ด้วยความเร็ว 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้ โหทุกคน โคตรมันเลย ได้ออกมาขี่แบบเป็นแก๊งๆนะทุกคนดูสิ นี่ ข้างหน้าผมZX10นะฮะมีสายซ้อนด้วย ตอนนี้เรายืนด้วยกันที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ สาวๆนี่นำขบวนไปไกลเลย ข้างหลังจะมีแต่ผู้ชายนะฮะ เอาล่ะตอนนี้ความเร็วเริ่มคงที่นะฮะที่ความเร็ว 144 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปแล้วครับ โอ้โห ขึ้นไปถ่ายสาวๆข้างหน้าดีกว่านะฮะ อยากจะบอกว่าผมเป็น naked คันเดียวในทริปนี้นะฮะ ที่เหลือเป็นสปอร์ตพันหมดเลย แล้วก็มีน้ำหวาน 636 คันหนึ่งนะZX6 นี่ เอาพี่ให้เรานำไปก่อนนะฮะ ไปแล้ว สองคันข้างหน้านะฮะก็จะเป็นพี่ตี S พันกับพี่ผู้หญิงฮายาบุสะสีชมพูนะฮะ ผมขอนำไปก่อนแล้วกันว่าผมเป็น naked นะจะเหนื่อยกับเพื่อน และไฮไลท์ของเราในตอนนี้ก็คือพี่สาย S พัน Double R นะโอ้ยโคตรซิ่งเลยทุกคนผมตามแทบไม่ทันเลยตอนนี้ผมตามเขาอยู่คันที่สองนะโอ้โห นำขบวนโดยพี่สาย S พันนะข้างหน้านั่นเองเดี๋ยวเราไปดูเขาใกล้ๆนะว่ามันจะหล่อเท่แค่ไหนนะโอ้โห นี่ใส่แขนสั้นด้วยเป็นผู้หญิงที่ไม่กลัวแดดนะยังไม่ทันไรรถก็ติดแล้วนะฮะซัดได้แป๊บเดียวตอนนี้ผมอยู่คันที่2ของขบวนนะนำหน้าโดย พี่ผู้หญิงฮายาบุสะสีชมพูนะฮะ ข้างหลังก็แซดมาโอ้ค่อนข้างเสียงดังเลย แม่ผมมีกล้อง2ตัวนะแต่อีกตัวหนึ่งไม่มีฐานนะฮะเลยมีภาพแค่มุมเดียวนะทุกคน น่าเสียดายจริงๆ คิดดูดิผู้หญิงอะไรขับฮายาบุสะนะแหม ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูพี่เขาใกล้ๆนะฮะว่าเท่แค่ไหนผู้หญิงที่ขับฮายาบุสะนะ โอ้โหพี่เขาซิ่งเหมือนกันนะเนี่ย ผมกลัวหมวกพี่เขาบินจังเลย หนี ออกให้ผมนำไปก่อนนะฮะ ตอนนี้ผมนำขบวนอยู่คันแรกนะทุกคน เขาคงอยากแซดกันนะเลยให้ผมนำไปก่อน เอาละทุกคนตอนนี้เราก็เข้าใกล้ตัวเมืองชลบุรีแล้วนะฮะ ก็หลุดจากเส้นบางนาตราดแล้วตอนนี้ผมอยู่นำขบวนเป็นคนแรกเลยนะ <laughs> ก็มีคนซ้อนนะบวกกับเป็นรถทรง naked มันจะใช้ความเร็วได้ไม่ค่อยคือมันทำความเร็วได้แหละแต่ว่ามันจะเหนื่อยกว่าเพื่อนนะถ้าขับเร็วๆอ่ะคือต้องหมอบบวกกับมีคนซ้อนด้วยนะส่วนทุกคนในแก๊งเนี่ยในทริปนี้มีแต่รถทรงสปอร์ตนะแบบโอ้โห คงจะขับสบายกันน่าดูเลยครับเวลาใช้ความเร็ว ตอนนี้มี ZX10 สีเขียวตามหลังผมอยู่นะฮะ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดชลบุรีนะฮะทุกคน อากาศดีดีนะวันนี้ แลดูฝนจะตก แต่มันตกไปก่อนหน้านี้นะฮะแล้วก็หยุดแล้ว มีสายรายงานมานะฮะเอาล่ะตอนนี้เราก็อยู่ข้างหลังสามสาวนะฮะผม โอ้โห พี่สายนี่โตดูแบบจี๊ดสุดแล้วโคตรซิ่งเลย ข้างหน้าพี่สายก็เป็นน้ำหวานZX6นะฮะ ข้างหน้าน้ำหวานก็เป็นพี่อะไรไม่รู้นะฮะยาบุสะ <laughs> ยังไม่รู้จัก โอ้โห โอ้ ตอนนี้เราบินมาด้วยกัน 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 8 คันนะฮะ ตัวพันหมดเลย มี 636 อยู่คันหนึ่งแล้วก็ naked คันเดียวนะ ที่เหลือทรงสปอร์ตหมดเลย โอ้โห แต่ละคันแต่งเต็มทั้งนั้นเลยนะ โดยเฉพาะฮายาบุสะคันนี้นะ โอ้โหจ้าบมาก โอ้โห โคตรท็อปเลย โอ้ย หิวโค้งจังเลยเว้ย เอาแล้วทุกคนตอนนี้เราก็ถึงหาดบางแสนไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้โห โอ้โห ขับรถมาสนุกมากเลยนะ สาวๆก็แบบโอ้โห โคตรซิ่งเลยบอกว่าซิ่งสุดๆเลยนะ <laughs> โอ้โห โหดขับโหดกว่าผู้ชายอีกนะ ผมยังอายเลย ทีนี้เราจะเข้าไปตรงไหนกันนะ เดี๋ยวขับตามพี่ผู้หญิงฮายาบุสะไป อ๋อ ทางนี้ไปทางหาดวอน หรือเปล่าเขาเรียกหาดวอนเปล่าวะ โอ้มีแก๊งหนึ่งเว้ย
เอาละทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านแล้วนะก็จอดรถดื่มอะไรเครื่องดื่มอะไรกันเสร็จแล้วนะเดี๋ยว ก็จะแยกกันกลับแล้วนะส่วนผมก็จะอยู่ต่อแล้วก็ หาข้าวกินแล้วค่อยกลับนะ นี่มีทั้งหลายคันนะ8คัน2 4 6 8สปอร์ตพันหมดเลยนะฮะมี ZX6 อยู่คันหนึ่งแล้วก็ Naked พันที่ผมขี่มาอยู่คันนี้นะฮะ โอเคแล้วเจอกันใน EP ถัดไปครับทุกคนบ๊ายบาย